ท่านผู้ชม วันนี้พามาวัดเชิงท่านะครับ อยู่นอกเกาะเมือง เป็นวัดลาดนะครับ อยู่ติดกับคลองเมือง ปรางประธานและวิหารนะครับ วัดเชิงท่า ริมคลองเมือง เป็นวัดที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก แต่เป็นวัดที่สำคัญนะครับ มีการบูรณะในหลายยุคสมัยของกษัตริย์อยุธยา เป็นวิหารนะครับ ที่เห็นก็คือเหมือนเดิมก็คือเสานะฮะเสาขึ้นไปรับหลังคา แล้วก็มีฐานชุกชีเพื่อรับองค์พระพุทธรูป หลังฐานชุกชีก็จะเป็นปรางประธานนะครับ เป็นปรางประธาน ที่มีลักษณะสวยมาก เป็นวัดที่สวยนะครับ วัดเชิงท่า ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ นี่คือกำแพงนะฮะ กำแพงของวิหาร ด้านนู้นคือมุกนะครับ มุกที่ยื่นออกไปด้านหน้าของวิหารนะครับ แล้วก็จะมีเสา รองรับโครงหลังคานะครับ ตัววิหารจะอยู่แค่นี้นะครับ จะเป็นกำแพง แล้วก็มีประตูเข้านะครับ ซ้ายขวา ประตูเข้าซ้ายขวานะครับ ส่วนด้านหน้านั้นจะเป็นมุกนะครับ เป็นมุกที่ต่อยื่นออกจากตัววิหาร ด้านข้างวิหารก็จะมีต่อมุกยื่นออกมานะครับ ติดกับปรางประธาน เป็นวัดที่สวยงามนะครับ ไม่ค่อยเหมือนใครในอยุธยา ด้านหลังปรางก็มีมุกยื่นออกมาอีกนะครับ มีมุกยื่นออกมาอีก ต่อเป็นห้องนะครับ นี่มุกด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้าง ก็จะมีฐานชุกชีนะครับสำหรับรับพระพุทธรูป นี่เป็นบริเวณมุกด้านข้างนะครับ มีเสารับหลังคา มีกำแพง ต่อยื่นเป็นมุกมีฐานชุกชีนะครับ บริเวณด้านข้างกำแพงก็เจาะเป็นช่องนะครับ เป็นมุกยื่นออกมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังปราง ด้านหลังวิหาร ก็จะมีเสานะครับ เสาแปดเหลี่ยมนะครับ ขึ้นไปรับโครงหลังคา มีฐานชุกชีนะครับ รับพระพุทธรูป เจาะเป็นร่องลึกเข้าไปเลยนะครับ องค์ พระพุทธรูป นี่หอระฆังนะครับท่านผู้ชม เป็นหอระฆัง โบราณของวัดเชิงท่านะครับ อยู่ด้านข้างวิหารนะครับ ส่วนนี้คือวิหารนะครับ วิหารจะมีมุก ต่อมุกยื่นออกมาด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างซ้ายขวานะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นยอดนะฮะ ด้านบนยอดปรางนะครับ ด้านบนยอดปรางนะครับ สมัยเด็กๆผมนึกว่าเป็นสายล่อฟ้า ไม่ใช่นะครับ เป็นยอดนพศูนย์ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ยอดนพศูนย์นี่ก็คือสำหรับ ประดับบนยอดปรางนะครับ ลักษณะจะเหมือนใบเพกา ใบเพกานี่ก็คือเป็นฝักนะครับ มาฝานเป็นชิ้นแล้วจิ้มน้ำพริกได้ เขาเรียกว่ายอดนพสูรนะครับบนปราง สมัยเด็กผมนึกว่าสายล้อฟ้าไม่ใช่นะครับ เป็นยอดนพสูรมีมาตั้งแต่สมัยโบราณละ เอาไว้ประดับบนปรางนะครับ บริเวณโบราณสถานก็จะมี สถูป เยอะเลยนะครับ มีแบบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะครับ ลักษณะแปลกมากสวยงามดี ครับบริเวณมุกด้านหน้าของ วิหารนะครับ วัดเชิงท่า ริมคลองเมืองอยุธยานะครับเป็นวัดที่สวย ไม่ค่อยเหมือนวัดไหนในอยุธยานะครับ ปัจจุบันวัดเชิงท่ามี พระจำพรรษาอยู่นะครับ แล้วก็มีโบราณสถาน ศาลาการเปลี่ยนของวัดเชิงท่านะครับสร้างในสมัย รัชกาลที่ 4 นะครับ เป็นอาคาร2ชั้นนะครับ ซึ่งรูปแบบสวยงามมาก นะครับเป็น2ชั้นนะครับ นี่เป็นบริเวณคลองเมืองนะท่านผู้ชม เป็นคลองเมืองอยุธยานะครับไม่ใช่แม่น้ำลพบุรีนะ เป็นคลองเมืองอยุธยาซึ่งวัดเชิงท่าเนี่ยอยู่ติดกับ คลองเมืองนะครับ นี่นะครับนี่คือวัดเชิงท่า